อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับโลลิต้านะครับเอลเล็กนะครับบทบาทนักแท้งนะครับสนับสนุนนะครับพิเศษควบคุมดันนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ8พลังโจมตีอยู่ที่5นะครับผลจากทักษะอยู่ที่7นะครับ และความยากอยู่ที่5นะครับ ซึ่งโลลิต้าครับก็มี skin เพิ่มขึ้นมาเป็นทหารฝึกหัดนะครับ เรามาดูที่ทักษะติดตัวของโลลิต้านะครับพลังงานแก่นนะครับพลังงานแก่นหลักภายใต้สถานการณ์ปกติจะค่อยๆเก็บพลังงานนะครับและให้โล่กับพันธมิตรของโลลิต้านะครับดังนั้นพันธมิตรของโลลิต้า สามารถเข้าใกล้โลลิต้าและได้รับโล่นะครับ มาดู skill ที่1นะครับพลังงานจรวดนะครับปล่อยพลังงานจรวดจะฟื้นฟูพลังงานโดยฮีโร่ศัตรู และจัดการ190 damage บวก magic damage นะครับและยัง ทำให้ศัตรูเนี่ยช้าลง 60% นาน 1 วินะครับในเวลาเดียวกันนะครับ reset cooldown ทันทีถ้าครั้งที่2โดนศัตรูในขณะที่อยู่ในช่วงชะลอตัวนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะครับ มาดู skill ที่2นะครับโล่ป้องกันนะครับยกโล่ขึ้นป้องกันการโจมตีทุกชนิดจากสิ่งบินนะครับและ basic การโจมตีระยะไกลที่มาจากทิศทางที่โล่หันไปนะครับ มาดูที่ ulti นะครับระเบิดพลังแก่นนะครับ หลังพลังงานนะครับหลัง <laughs> เขาเขียนว่าหลังเราก็อ่านหลังเลยนะหลังพลังงานนะครับขึ้น2วินะครับจะสร้าง350 damage นะครับถึง945 damage บวก damage magic นะครับ ศัตรู ในพื้นที่นะครับทรงกลวยข้างหน้านะครับฮีโร่ตามปริมาณของพลังงานในปัจจุบันนะครับขณะที่การรวบรวมพลังงานแก่นจะทำให้ฮีโร่เนี่ยมีคุ้มกันนะครับความเสียหาย และ การโจมตีของฮีโร่นะครับศัตรูจะลด ปริมาณพลังงาน ถ้าพลังงานทั้งหมดเป็นศูนย์นะครับก็จะไม่เกิดความเสียหายใดๆและจะ คืนพลังงานครึ่งหนึ่งนะครับพร้อมเวลา cooldown ในช่วงที่พลังงานกำลังขึ้นนะครับความเร็ว ในการเคลื่อนที่นะครับ ของศัตรู เขาเขียนว่าความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูในกศน. <laughs> ในกศน.เอาแล้วไงในกศน.โจมตีจะลดลง 75% ในกศน.โจมตีจะลดลง 75% อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์ที่เราจะเล่นกันนะครับ ไปหากันเอาเองครับกศน.มันคืออะไร <laughs> เข้าไปดูที่เกียร์ของโลลิต้าเลยนะครับ โลลิต้าที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับก็จะใช้รองเท้านักรบนะครับน้ำแข็งครอบงำนะครับชุดเกราะใบมีดนะครับ กำบังของนักบุญนะครับแล้วก็กษัตริย์กระหายเลือดแล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นอมตะนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันให้ดูเลยนะครับ เราก็เลือกที่โลลิต้าเลยครับ
I will protect you.
โลลิต้านะครับ skill ปะทะนะครับเราจะใช้สั่นไหวนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าแท้งแล้วไม่คิดจะหนีเลยก็ออกเป็น item ชิ้นอื่นนะครับ อันนี้เราคิดว่าเราต้องออกด้วยครับเราต้องถอยนะครับเอาไว้หนีนะครับ เซต emblem เราใช้เป็นแท้งเลยนะครับข้อดีของโลลิต้านะครับโลลิต้าเนี่ยเมื่อใช้ skill 2นะครับตั้งโล่นะครับสามารถกันการโจมตีระยะไกลนะครับกันได้แม้กระทั่ง skill นะครับ ข้อเสียเหรอครับ ก็น่าจะเป็น ulti ของโลลิต้านะครับที่ว่าง้างนานมากครับกว่าจะทุบลงไปนะครับ ต้องบอกว่ากว่าจะทุบลงไปนี่ศัตรูหายหมดแล้ว ฝั่งเรานะครับมีเอสเตดนะครับโลลิต้ามอสคาร์ฟคาริน่าแล้วก็เซเบอร์นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยคาริน่าไมโนทอร์มอสคาร์ฟคากุระแล้วก็อัลฟาครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
วิ่งไปกับเซเบอร์เลยครับ
I detest war!
เราสามารถขึ้นไปป่วนเขาด้าน บนได้นะ
Life will one day run out on us all.
ครับ นี่ครับ มีคากุระกับคาริน่ามีไมโนทอร์ด้วยครับ
A painless lesson is also
ป่า ครับ โอ้โห last shot อย่างแม่นยำครับ <laughs> ได้ rune มาด้วยครับ จอมโจรโลลิต้าครับ
Life will one day run out on us all.
ฝั่งตรงข้ามนี่มานาทอนี่ถึงก็โมโหอ่ะ ตั้งโลกกั้นไว้ครับกั้นไว้
A painless lesson is also meaningless.
กั้นไว้ครับ ปาเข้าไปครับ
Life will one day run out on us all.
ปาไปเรื่อยๆครับเจอนักเวทเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราจะออกของกันเวทก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นกำบังของนักบุญนะครับ คือยอมข้ามไอเทมไปเลยครับเพราะว่ากำบังนักบุญเนี่ย หนึ่งคือ กันเวทนะครับแน่นอนแล้วครับกำบังนักบุญกันเวทแล้วก็มีเกาะให้ทุกๆ30วินะครับจะทำให้เราเนี่ยแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยก็ได้ครับเนี่ยเราได้ออกรองเท้าแล้วเราข้ามไอเทมก็ได้ครับ นี่ครับกำบังนักบุญครับ
A painless lesson is also meaningless.
เราก็ปาไปเรื่อยครับ ปาเข้าไป
I detest war.
นี่ครับปาเข้าไปครับ ง้างเลยครับ ตั้มเรียบร้อยครับได้ first blood แรกมาครับ เซเบอร์ ulti รวบครับ
I am your shield. Launch attack.
กันไว้ไม่ให้ตี ตีป้อมครับ โหตีแรงเหลือเกิน
Detest war.
ตีไปเรื่อยครับ <laughs> ถอยหลังกลับก่อนครับ
Don't worry, my friend. I am your shield.
skill ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโลลิต้าเนี่ย ไม่มี mana นะครับ มีตลอดโมโหนะครับง้างใส่เลยครับไมโนทอร์ครับ ต้องบอกว่าเอาให้ดิ้นครับกั้นไว้กั้นไว้สู้สู้มันสู้มันโดนนะเนี่ย <laughs> ตะเกียนครับ
Don't worry, my friend. I am your shield.
อย่างที่บอกครับเราถึกครับยิ่งเราเดี๋ยวเอาเราออกกำบังของนักบุญเนี่ยกันเวทด้วยครับ คากุระนี่จิ๊บจิ๊บครับโอ้คากุระปาล่มมาทีกระตุกเลย ปาไปเรื่อยๆครับ ปาเข้าไป มีหน้าที่ปาเข้าไป เซเบอร์จะเอาอีกแล้วคากุระครับปาครับง้าง ulti ครับง้าง ulti เซเบอร์จับใครไว้
Request backup.
คากุระเข้ามา stun นะครับไม่ใช่ปัญหาครับแล้วก็ปาไปเรื่อยครับเนี่ยครับหยอดเข้าไปครับ ปาเข้าไป ปาเข้าไป
You have slain an enemy. Don't worry, my friend. I am your shield.
โอ้มีคาริน่ามาครับกระโดดก่อนครับ bye <laughs> ต้องบอกว่า bye เซเบอร์ครับ
Lesson is also meaningless.
ปาเข้าไปโดนเนี่ย การโจมตีของโลลิต้านะครับเป็นการโจมตีเวทนะครับ skill ไม่ใช่โจมตีกายภาพนะครับ หลายคนเห็นโลลิต้าเป็นแท้งคิดว่าจะเป็นโจมตีกายภาพนะครับ ทุบเข้าไปครับ เจ็บครับบอกได้เลยว่าเจ็บครับ
Is also meaningless.
มีไมโนทอร์ไหมครับตีครับไม่สนจะตีป้อม จะตีป้อมทุบทำไมจะตีป้อม <laughs> คนจะตีป้อมดูดิ ดื้อว่ะไปละ <laughs> เอฟเตดเอฟเตด
Test war.
อะไรไมโนทอร์โมโหหิวเหรอ ตีเข้าไป ตีเข้าไป stun ไหมล่ะหวดเข้าไปหวดเข้าไปโอ้ยอะไรเล่า
Also meaningless.
ไม่สนการโล่สู้มันสู้มัน สู้ damage มัน หงางใส่ไมโนทอร์เข้าไปครับ เขากดชะล้างครับ ปาหัวเข้าไป อะไรเล่า <laughs> ปาไปเรื่อยครับ มีค้อนอยู่เขากับเขาอันหนึ่งครับแล้วก็ปาไม่ได้หยุดครับ จะกระโดดอะไรมาเราก็ไม่สนครับเดินเข้าไปตีป้อมเลยมาเด แน่จริงเข้ามา skill เดเอาเดเอาเด เรียบร้อย โอ้ย กันโล่ก่อนกันโล่ก่อน ถอยครับถอยครับปาเข้าไป มีเอสเตทคอยฮิวให้ครับโอ้ไม่ไหวครับ กำบังนักบุญมาครับนี่ครับ regen เลือดสู้เลยครับกลัวที่ไหนเรามาดิ item พา เราถึกมาแล้วครับ ถึกทั้งเวทนะครับแล้วก็เกาะเนี่ยสามารถกันกายภาพได้ด้วยครับแล้วโลลิต้าเนี่ยก็เพิ่มเกาะให้ตัวเองอยู่แล้วครับ มีทั้งของกำบังนักบุญนะครับทั้งเกาะของ ตัวของเขาเองนะครับ สบายละ ออกเป็นเกาะก่อนนะครับเพราะว่าโลลิต้าเนี่ย ไม่มีมานาครับ มีมอสคราฟตีอยู่ครับ วิ่งขึ้นด้านบนไปเลยครับ ปาเข้าไป <laughs> นี่ครับ แป้ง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 เลยครับ โอ้โหกระโดดกระโดด อะไรเล่าง้างใส่เลยเอาเดินช้าไหมล่ะเอา <laughs> โมโหครับ
I am your shield.
โอ้ยเจ็บเจ็บครับมีคนเจ็บครับ
Our turret is under attack. I detest war.
จ้า ไม่เป็นไรครับเราเอาความถึกเข้าไปเป็นประกันครับ นี่ครับกลัวที่ไหนเราวิ่งไล่ตีครับป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งอยู่เนี่ย อะไรเล่า กันโล <laughs> กันทำไม กำลังนักบุญมาครับ เกาะเราขึ้นครับโอ้อัลฟาครับ โอ้มอสครับนี่ปลาทะลุครับไอปลาเราไม่เจ็บเท่าไหร่ปลาทะลุเนี่ยรู้สึกจะเจ็บเหลือเกินครับ ปาเข้าไป
Don't worry, my friend. I am your shield.
ปาเข้าไป นี่ครับ เซเบอร์ต้องจับแล้วเซเบอร์ไม่กล้าเข้าไปจับครับกลัวเจ็บครับ ตั้งไว้ตึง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 นี่แน่นี่แน่ มอสครับเราฆ่ามาครับ double kill ครับมีคากุระวิ่งถอยหลังไปได้ครับ ไม่กลับ แถวๆนี้แหละ เห็นป่ะมีคนมาเติมเลือดให้แล้วครับ เกาะเราโคตรเกาะต้องบอกว่าโคตรเกาะครับ นี่ครับแป๊บเดียวเลือดเต็มครับแถมเกาะแน่นๆด้วยครับ ตี ไม่สน ปาเข้าไปครับปาเข้าไปครับนี่ครับ combo ครับนี่ครับ combo กับเซเบอร์ครับ ง้าง ulti ครับ
Run out on us all.
กันกันตะแนงตะแนง เราถึกครับเราก็เลย ยืนอยู่ได้ครับ จ้า
Don't worry, my friend. I am your shield.
กันไม่ได้หรอกแต่อยากตั้งตีป้อม นี่แน่นี่แน่
I detest war.
ถึก ไม่กลัว <laughs> ตีเข้าไปครับคาริน่าจะเอาครับงานขั้นติใส่เลยครับทำไมกันเล่าทำไมกันเล่าตัวใหญ่แล้วเก๋าเหรอมาเด นี่แน่
A painless lesson is also meaningful. Our turret has been destroyed. Killing spree.
ครับฆ่าไปข้างๆไปครับ
Has been slain.
มีคนวิ่งไปหามอสคราฟอยู่ครับคาริน่าครับ
Slain. Don't worry, my friend.
คาริน่าจะไปเอามอสคราฟครับนี่แน่ ไปไหนคาริน่า ยังอีก หนีเหรอ หนีไปไหนหนีไปไหนเอาง้างใส่เลยครับไม่ต้องเดินครับ เรียบร้อยครับ มอสครับได้ฆ่าไปครับ นี่ครับเกาะครับ
Team destroyed a turret.
โคตรของโคตรเกาะครับ คือตราบใดที่เกาะเรายังไม่หมดอ่ะเราก็ยังเกรียนได้เรื่อยๆอ่ะเอาง่ายๆ
I detest war.
นี่เลือดเรายังเต็มไหมเนี่ย
Your team destroyed a turret.
กันไว้ครับกันไว้ครับมอสครับจะมาปงมาปาอะไรครับบ้าหรือเปล่า
Life will one day run out on us all.
ยืนหน้า บ้าน จ้าป่าค้อนมั่วซั่ว อยากโดนแทงเอาเดเอาเดเอาเด เอาเดง้างง้างง้างมีคนง้างเข้ามาครับมีคนง้างเข้ามาครับง้างใส่คืนครับ ปั๊ม ตายก่อน เนี่ยแหละครับมันง้างนานมากครับสำหรับโลลิต้าครับ เป็นการง้างที่ยาวนานครับ มันน่าจะแบบว่า กดปล่อยได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
Slain the turtle. Life will one day run out on us all.
วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ความห้าวไม่เคยปานีใครครับปาเข้าไป
Don't worry, my friend.
<laughs> ตีเข้าไป
I am your shield.
นี่เราไม่เจ็บครับง้างเลยครับมีเซเบอร์ ulti ครับนี่ครับ hammer hammer
Life will one day run out on us.
เห็นเปล่าเราได้ kill ครับตีเข้าไปครับ
An enemy has been slain.
โลลิต้าผู้ยืนตีแบบหน้ามึนๆครับ โถอยากจะเดินเข้าไปลุยป้อมโชว์
I am your shield.
นี่ครับเกาะเราขึ้นเราก็ไม่กลัวครับเนี่ยปลาใส่หัวเข้าไปครับเจ็บไหมล่ะ อ้าวอ้าวอ้าวเก๋าเก๋าเก๋าลาโลเก๋า ตายเพราะความเก๋า ต้องบอกว่าน่าสงสารกันนะ วิ่งเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ แต่คากุระเขาเล่นดีอยู่ครับ
Is also meaningless.
ฮ่า ง้างเลยครับง้างเลยครับ นี่ครับสโลไว้ด้วยครับ ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> regen ครับ regen ครับ นี่ครับ ตั้งโลไว้ครับมอสคาปลาอะไรวะมอสคาปลาอะไรวะ <laughs> มอสคาเขาปลาอะไรอะ มอสคาเขาตีเจาะโล่แล้วครับ ตั้งโล่ไว้ มาอีกแล้ว ง้างใส่เข้าไปเลยครับหนีไม่รอดแน่นอนครับนี่เนี่ย โอ้โห เอฟเฟกต์ตะการตาครับถึงขั้นกระตุกครับ <laughs> กันโล่ไปตีมัน ตีมัน <laughs> กันไม่ได้หรอกเอาจริงๆแล้วอะ พี่เกียนนะ อย่าไปทำตามนะ <laughs> กันไม่ได้แล้วนะครับ patch ก่อนเนี้ยโล่โลลิต้าสามารถกั้นได้นะครับ กันป้อมได้แต่ว่า patch ใหม่มาเนี่ยไม่ได้แล้วครับง้างใส่ไว้ไม่ให้เขาเดิน เอาดิเอาดิ เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ นี่ครับยืนแทงครับตีเข้าไป มีหน้าที่แทงกับตีครับโอ้โหเจอปลาอีกแล้ว นี่ครับเกาะเราขึ้นเรื่อยๆครับสังเกตได้เลยครับว่าเกาะเรามารัวๆครับ เดี๋ยวเกาะกำบังนักบุญเดี๋ยวเกาะของตัวเองนะครับขึ้นมาเรื่อยๆครับรีเจนเลือดก่อน กันโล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 มาเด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  คากุระลาโลกไปแล้ว คาริน่านี่ฆ่าเพลินอะ วิ่งถอยก่อน นี่เราวิ่งเล่นอะไรกันอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ย <laughs> เรียบร้อยแน่นอนครับ โดน stun มอนครับมันปา stun นี่ก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งครับ skill เขาเนี่ยง้างนานครับแล้วก็โดนศัตรูหยุดได้ง่ายมากครับ ตั้งโลไว้ตั้งโลตั้งโล เซเบอร์เซเบอร์ mega kill ครับ แม้ฆ่ากันมันเลยเอามั่งครับ โอ้ย กว่าจะจบได้นะครับก็ยืนวนๆอยู่หน้าบ้านเขานานอยู่เหมือนกันครับ victory นะครับนี่เราตายไปรอบหนึ่งครับที่กลับบ้านไปนะ ได้ MVP ด้วยครับ ก็ค่า 5 นะครับ ตาย1 assist 16 นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ